สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น tower อีกแล้วอะอันนี้มันมี tower หลายอันเลยนะ ก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง <laughs> อันดับแรกขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Tower of Green Tea นะ แล้วอันนี้ล่ะ Tower of อะไร อันนี้ Tower Black Sugar Boba Tea เหรอ ชานมไข่มุกใช่ไหม อันสุดท้ายล่ะอะไร ดูสีสวยดีเหมือนกันนะ น่าสนใจเหมือนกัน เอ้ยไม่สุดท้ายสิ เดี๋ยวเราเข้าไปได้เหมือนกันนะ Rainbow Star Smoothie เอานี้แล้วกันนะ สีดูสวยมาก ๆ เลย ดูสิ ว้าว เรากำลังกระโดดล่ะ อุ้ยอุ้ยเอ้ยไม่รอด ไม่รอดล่วงล่วงล่วง เอ้า แอบ wall hop ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร ถ้า wall hop ไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ย อันนี้อุ้ยตาย อันนี้ อันนี้ อันนี้มันไม่ได้ อุ้ย ได้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ย ก็นึกว่าเขาจะตายซะแล้ว อุ้ย อุ้ยว้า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 ยอยากจะบอกว่าหอคอยอันนี้มันน่ารักมาก ๆ เลย ดูดิสีก็สวยสวยมันคือความสวย เฮ้ยปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ฮึบแบบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายละหอโกงได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าโกงไม่ได้นี่มันก็แจ็คพอตแล้วนะ อันนี้ไง นึกว่าโกงไม่ได้ โกงไม่ได้มันจะเป็นใสๆไม่ใช่เหรอ เออ เราจำผิด ขอโทษจำผิด ขอโทษที่จำผิดโอ้ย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 เลือดลดเลือดลดอุ้ยกินแล้วเลือดลดได้ เดี๋ยวเพื่อนๆชอบพาสเทลอะไรบ้าง พาสเทลแบบ สีพาสเทลแบบ สีพาสเทลแบบเขาเรียกว่าอะไรอะของเราเป็นแบบ ของเราที่ชอบเป็นสีพาสเทลชมพูนะ ใครชอบพาสเทลอะไรบอกด้วยของเราพาสเทล rainbow ด้วยซ้ำ <gasps> ไปลองอย่างนั้นดีกว่า อันนี้มันยากไปหน่อยอะเนาะ ต่อไป boba tea ปุ๊บ อันไหนได้อันนั้น เอาอันนั้นไปเลยนะ โอเคปะใครซื้อ friend request มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ใครเคยกินชานมไข่มุกบ้าง น่าจะอร่อยนะ เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันแหละ เว้ยตายแล้ว เจอด่านยาก ไม่ อาจจะต้องไม่แพ้นะ ไม่ ว้ายร่วง ยากเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย คือมันจะมีด่านกระโดดตรงนั้นไง ก็มารีวิวแมปให้ดูเฉยๆ เราเล่นไม่เก่ง ใครเล่นเก่งกว่านี้ก็ไปเล่นกันเองได้ อันเนี้ย ใครเคยกินชาไข่มุกบ้าง เม้นหน่อยจ้า เม้นหน่อยจ้า อันนี้ก็คือที่อยากให้เม้นเนี่ยเพราะไม่มีเพื่อนคุยเล่น โอ๊ย ตายละ โอ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว ได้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  <laughs> อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ อุ๊ย เอ้า มันร่วงตลอดเลยอะ ลองอีกรอบแล้วกันเผื่อมันจะได้เนาะ ใครเคยกินชาไข่มุกบ้างเรามา ใครเคยกินชาไข่มุกบ้างแล้วว่า มันจะต้องอร่อยมากแน่ๆแล้วก็ไม่เคยกินกัน ก็ ใครเคยกินแล้วแบบ ชาไข่มุกมันรสชาติเป็นยังไงมั่งก็บอกด้วยนะ มันอร่อยปะ ถ้าอร่อยจะได้ไปซื้อกินบ้างไง เอาอีกแล้วอะไม่เป็นไร อีกอันนึงอีกอันนึงมันยังมีอีกนะยังมีอีก เฮ้ย น้องหมี นี่เราจะเล่นผ่านกันไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเล่นผ่านหรือเปล่า แล้วก็ไม่เชียร์เธอนะ อ้าว ถ้าเกิดเธอตายตลอดเนี่ย เอ้า เนี่ยยังมีด่านเหลืออีก โอ้ นี่ไงกินทีอันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ชาเขียวใช่ ชาเขียว ใช่แล้ว มันก็จะเป็นชาเขียวนั่นแหละ โอ๊ย เอาร่วง อันนี้ยังไม่ทันทำอะไรจะร่วงซะแล้วเหรอเนี่ย เอา จุ๊บ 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 โอ๊ย ระวังเลือดลด ระวังเลือดลด สำคัญเหมือนกัน ถ้า เลือดลดมันก็จะไม่ดีเลยอะ อะไรแบบเนี้ย ใครเคยกินชาเขียวกันบ้างส่วนใหญ่เพราะเราจะเป็นเด็กกันแล้วก็ไม่ค่อยได้กินกันใช่ไหม เข้าใจอยู่ อุ๊ย ด่านนี้น่าจะยาก เรามาทางนี้ก่อนละกัน เพราะว่า อุ๊ย อุ๊ย เกือบร่วง เกือบร่วง อ้าว นี่ก็ยากเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องรอฟื้นฟูเลือดนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดแบบ เลือดมันน้อยแบบนี้แล้วไปต่อนี่คือตายแน่ๆ เราต้องมาพักฟื้นเขาเรียกว่าอะไร เป็นการพักฟื้นเลือดของเรานั่นเอง เพราะว่าเวลาเลือดลดเนี่ยคือมันจะเป็นปัญหามากๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตายแล้ว เอ้ย ตาย ตายเหมือนกัน ไม่เป็นไร อันนี้คือเราอยู่นานไปหน่อย ไปต้องมาเกิดใหม่ ไปเอาชุดใหม่ดีกว่า เมื่อกี้เราแอบไปใส่ชุดฟรีมา <laughs> เพราะว่าเห็นชุดมันน่ารักดีอะชุดที่มันวางอะ เนี่ย ชุดที่มันวางให้อะ ชุดที่มันให้มามันน่ารักดีเราก็เลยใส่ <laughs> ไอ้น่ารักน่ารักไปหมดเลยอะ ไอ้อันนี้ก็น่ารัก อันนี้น่ารักเหมือนกันไอ้น่ารักไปหมดเลย ไอ้น่ารักจนพูดไม่ถูกเลยอะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้าไป Green tea ชึบ ไปเอาใหม่ดีกว่า เมื่อกี้เราเดินตายอ่ะ ทุกคนเราเดินตายซะงั้นอ่ะ ทุกคนก็รู้นี่ใช่ไหมว่าหอคอยมันไม่ควรตายเพราะว่าตายแล้วมันเกิดใหม่ไง เกิดตายแล้วมันเกิดใหม่แล้วคือมันไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านนั้นไม่ได้เพราะมันไม่มีจุด save หอคอยไหนมีจุด save ก็ขอให้พระเจ้าให้มาเลยนะเนี่ย เอาเปลี่ยนฝั่งบ้าง เผื่อมันจะง่ายขึ้น โอ้ยคันจมูก โอ้ย โอ้ย เอา มันเปลี่ยนกระทันหันเราเดินไม่ทัน มันกลัว เรากลัว เรากลัว ไว้ ไว้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ฮึบ จุบ จุบ อุ้ย อ้าว ล่วง ไม่นะ เอ้า นี่ไง จะหายใจเข้าหมดเลยเนอะว่าจะเจะไปต่อไม่ได้ซะแล้ว จุ๊บ ไป ชิปล็อก อันนี้ อุ้ย ตัวใครตัวมันแล้วแหละทีนี้ เพราะว่า เขาเองก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าสะพานกระจกเนี่ยมันดูไม่เป็นเหมือนกัน เธอไปก่อนเลยยังไงฉันก็ไม่ไปหรอก โอ้ย เสียงตาย เฮ้ย ไป ไปแล้ว โอ้ย ใครเคยกินชาเขียวบ้าง รสชาติเป็นไงอร่อยเปล่า บอกด้วยนะ อุ๊ย ตายละ โอ้ย เอาล่วงอ่ะ ทำไมล่วงอ่ะ โอ้ย มองหอคอยดิ โอ้ย โอ้ย มองแล้วแบบ OMG ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาเล่นหอคอยก็ไม่ควรมองขึ้นไปข้างบนนะ มองขึ้นไปแล้วมันแบบ OMG มากเลยอะจริงๆ โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย เราไปต่อไม่ได้เลย เอาทำไมมันไม่ได้ ใครเคยกินชาเขียวบ้าง รสชาติเป็นอะไรยังไง คอมเมนต์มาหน่อยจ้า อ้อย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  ก็นั่นแหละเราถึงได้รู้กันว่าไม่รอดแล้วนะคะ <laughs> ไปหอคอยต่อไปกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะหัวร้อนกันมากกว่านี้ เดี๋ยวจะทุบหน้าจอพังอีกนะ ไปซ่อมหน้าจอมาหลายรอบมากแล้ว <laughs> หัวร้อนมาก นี่เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่ารัก ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ น่ารักไปหมดเลย อันนี้แล้วกัน ชอบสีเหลือง โอเค ไปกันต่อดีกว่า เย้ ไปไปต่อไปต่อ เอ้ย ยอมแพ้ไม่ได้นะคะเนี่ย ชุด sunflower ด้วย ฮึบ เอ้ย นี่ไงหอคอยสีส้ม หอคอยสุดท้ายแล้ว ที่เราจะไปกันอะวันนี้ วันนี้เล่นสนุกนะเอ้ย หอคอย ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ใครเคยกินชา ใครเคยกินชาเขียวกดไลค์ ใครเคยกินชาไข่มุกกด subscribe ใครเคยกินสมูทตี้ กดแชร์ แล้วก็ อันนี้หอคอยลูกพีช พีชเหรอ เว้ยตา อะไรเนี่ย ว้าย <laughs> เจอสะพาน เอ้ย เจอสะพานอีกแล้ว ไม่ชอบเลยจริงๆ จับสะพานอะไรเนี่ย อ้าว อันนี้ก็เจอตลอดเลย แต่ไม่เป็นไร อันนี้มันไม่ยากเนาะ ใครเคยกินพีชบ้างคะ อร่อยไหม เดี๋ยวอันนี้มีหอคอย อันนี้เป็นหอคอยมีจุดเซฟด้วยเหรอเนี่ย ว้าย อันนี้ดูง่ายสุดเลยอะ ง่ายที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยอะ อ้าย วิ อ้าว จะหมดแล้วเหรอ ทำไมหอคอยนี้ง่ายอะ สงสัยจะเป็นเพราะว่า developer ของแมปนี้เขาน่าจะยังสร้างกันไม่เสร็จ อุ๊ย ติดร่องให้ ช่วยด้วย งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบุย จุ๊บจุ๊บ